ค่ะหนูชื่อจันแหลมจ้า หนูอายุเจ็ดเดือนจ้าเจ็ดเดือนครับแปดเดือน หนาหนาตันๆครับผม <laughs> จันแหลมผู้ ดื้อก็ดื้อมา ไหนไหนไหน เอาพอแล้ว อ่าพอแล้ว เดี๋ยว ดูครับ วัวอายุเจ็ดเดือนเข้าแปดเดือนครับนี่ หนาๆตันๆนะครับ ใจลูกสวยมากครับผม เดี๋ยว มาดูบ้าง อ่า แข้งขาใหญ่ มึงตูดนี่ มึงด่าคำนี่ เออ ฮะโย ฮัลโหลโยเออ จันเหลนมารายงานตัวจ้า อ่า อย่าดื้อนะ